เหรียญท้าวเวสสุวรรณโณ จัดสร้างโดยหลวงพ่ออิฏฐ์เจ้าอาวาสวัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ลักษณะ3มิตินะคะ ขององค์ปู่เวสสุวรรณโณ รุ่นพุทธศิลป์รุ่นแรกประจำปี 2563 ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นแรกนะคะที่มีการจัดสร้างเป็นแบบ3มิติ องค์ลอยออกมาแบบนี้นะคะ องค์ที่นำมาให้ได้ศึกษาชมกันนี้นะคะ ไม่มีการ ให้เช่านะคะ เพราะว่า ทางวัดนะคะได้จัดสร้างขึ้นสำหรับ แจกให้ผู้ที่มาช่วยงานในพิธีพุทธาภิเษกของ เหรียญรุ่นนี้นะคะ ซึ่งลักษณะพิเศษของ เหรียญ องค์นี้นะคะก็คือ พื้นเป็นสีแดงนะคะ ตัวองค์ท่าน และรอบๆข้างซ้ายขวาและด้านล่างนะคะ เป็นสีทองนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ และด้านหลัง ผิวจะออกเป็นสีดำ วาวๆนะคะ รุ่นนี้ เนื้อนี้พิมพ์นี้มีแค่พิมพ์ใหญ่อย่างเดียวนะคะ ที่ทำมาแจกผู้ที่มาช่วยงานวัดนะคะ จะมีการตอกโค้ด ด้านบนตรงนี้นะคะ แต่จะไม่มีการตอกหมายเลขนะคะ ซึ่งองค์แจกจะไม่มีหมายเลขกำกับนะคะ มีแค่เฉพาะพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะคะ ไม่มีพิมพ์เล็กค่ะ สีหลักๆที่เห็นเลยก็คือ สีทองนะคะ สีแดง และสีดำมันวาวค่ะ ด้านหลังจะมี2สีนะคะ คือสีทองและสีดำค่ะ เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2563 นะคะ ซึ่งเนื้อนี้พิมพ์นี้จัดสร้างเพื่อนำมาแจกให้ผู้ที่มาช่วยงานนะคะ จัดสร้างจำนวนไม่มากนะคะ